อาการผดบริเวณผิวหนังที่มักจะเกิดในช่วงฤดูร้อน สามารถเกิดได้จากการอุดตันของต่อมเหงื่อค่ะ เมื่อคนเราเนี่ยขับเหงื่อโดยภาวะปกติเนี่ยเวลาเหงื่อจะถูกขับออกมาจากผิวหนัง จะขับผ่านต่อมเหงื่อขึ้นมาสู่ผิวหนัง ถ้าการระบายของเหงื่อเกิดขึ้นอย่างดี ไม่มีการอุดตันก็จะไม่เกิดผดขึ้น แต่ในขณะที่มีภาวะอากาศมีอุณหภูมิสูงขึ้น มีการออกกำลังกาย หรืออากาศร้อน มีการขับเหงื่อมากขึ้น และบริเวณต่อมเหงื่อส่วนตื้นๆ ในบริเวณท่อนั้นเกิดการอุดตัน ก็จะทำให้เหงื่อมีการอุดตัน และเกิดเป็นผดเม็ดเล็กๆๆๆๆที่เห็นบริเวณผิวหนังได้ การป้องกันหรือการรักษาภาวะดังกล่าวนี้ ก็ควรจะทำได้โดยการหลีกเลี่ยงภาวะใดๆก็ตามที่ทำให้มีเหงื่อออกมาก อย่างเช่น งดการออกกำลังกายในสถานที่ที่ร้อน หรือเวลาที่อากาศร้อนก็ควรที่จะใส่เสื้อผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ดี ไม่มีความอับชื้น หรืออันที่2ก็คือสามารถทายาบางประเภทที่มีฤทธิ์ในการละลายการอุดตันของบริเวณต่อมเหงื่อ สามารถทำให้เหงื่อเนี่ยระบายได้ดีขึ้น อาการผดนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ